สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่องไทเลยบอนสีอีกครั้งนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ช่องไทเลยบอนสีจะนำเสนอบอนสีที่มีชื่อว่าดอนเจดีย์ค่ะ ก็จะเห็นว่าสภาพ บอนสีของเรานะคะ มีหยดน้ำนะคะ ก็ เพราะว่าเป็น สถานการณ์คือหลังฝนหยุด ฝนตกมาทั้งวันทั้งคืนนะคะ เพิ่งหยุด ก็เลยออกมาชมสวน นะคะ แล้วก็อยากจะนำเสนอบอนสี ที่ ผ่าน การถูกน้ำฝนนะคะ รู้สึกว่าเขาจะสดชื่นเนาะ นะคะ แต่ถูกมากก็ไม่ดีนะคะ เป็นบอนเลี้ยงนอกตู้ ทีนี้บอนสีที่ชื่อดอนเจดีย์นะคะ เรามาทราบชื่อกันก่อนดีกว่า ตามทางการปกครองนะคะ ก็ เป็นชื่อตำบล เป็นชื่ออำเภอหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรี ก็คือตำบล ดอนเจดีย์ อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี นะคะ แต่ที่มาของชื่อนั้นก็คือมีการขุดค้นพบซากเจดีย์นะคะ ตรงบริเวณนั้น ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น เจดีย์ยุทธหัตถีที่สร้างโดยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ หลังจากได้ชนะ ศึกจากการทำยุทธหัตถีก็คือชนช้างกับพระมหาอุปราชาแห่งประเทศพม่า นะคะ ก็เลยสร้างเจดีย์ไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ ในการรบ นะคะ ก็ได้ทำการปฏิสังขรณ์ขึ้นนะคะ สร้างเจดีย์ใหม่นะคะ ครอบนะคะ ก็นั่นเป็น ที่มาของ ชื่อดอนเจดีย์นะคะ แต่ทีนี้ มาดูบอนสี ลักษณะบอนสีที่ชื่อดอนเจดีย์กันนะคะ ก็เป็นบอน น่าจะเป็นใบไทยนะคะ เป็นใบไทยนี่แหละ โอ้โทษทีนะคะ เป็นใบยาว เพราะลักษณะใบยาวก็คือ หู ต้องฉีกถึงสะดือนะคะ หูฉีกถึงสะดือเนี่ยเขาเรียกว่าบอนใบยาว แต่ลักษณะของใบ นะคะ ก็คือเป็น เนี่ย เป็นไข่รูปหัวใจ นะคะ เส้นกระดูก มองดูแล้วสีเขียวนะคะ สีเขียวเข้มเลยนะคะ เป็นสีเขียวเข้มเลย มีเส้นใบเส้นกระดูกสีเขียวเข้มนะคะ มีร่างแหสีเขียวเช่นกันนะคะ อันนี้ ของสวนเรานะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ ที่เห็นพัฒนาการของเขานะคะ คือลักษณะของบอนสีสวนเราแต่สวนอื่นก็อาจจะกัดสี หรือมีลักษณะใบที่แตกต่างนะคะ อ้าว แต่มองดูแล้วอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนมีสี แดงเหลือบๆนะคะ เนี่ย เป็นสีแดงเหลือบๆตรงเส้นใบกระดูกใบนะคะ แต่มองเผินๆนี่ สีเขียวตรงเนี้ยนะคะ ตรงสะดือเนี่ยนะคะ ตรงสะดือ จะเป็นสีแดงเหลือบๆเขียวนะคะ นี่คือลักษณะของเขานะคะ ขอบใบยาวผิดบิดผิว ปลายใบแหลม สวยงาม สวยงามนะคะ มีความเป็นไทยอ่ะนะคะ ก็ ชื่นชม อยู่นะคะ คนเลี้ยงก็ชอบอยู่ แต่ว่า จะเห็นว่าเขาจะมีเม็ดสีชมพู นิดหน่อยนะคะ ก็มีเม็ดสีชมพูบ้างนะคะ ใบนี้ก็ มีทุกใบแหละ แต่ไม่เยอะนะคะ เนี่ย นะคะ เป็นมีสีชมพู เนาะ เอามาดูด้านหลังสิ ด้านหลังเส้นใบกระดูกใบก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีสีดำนิดหนึ่ง นะคะ ไม่เขียว ก้านสีดำสนิทเลย เขาได้กี่หน่อเนี่ย เลี้ยงมาได้ปีหนึ่งได้2หน่อใหญ่ ก็กะว่า จะลองรื้อดูนะคะรื้อดูหัวเขาดู เพราะว่าดอนเจดีย์เนี่ย ตอนเอาไว้ตู้ไม่สวย พอเอามาไว้นอกตู้สวยนะคะ ก็จะดูว่าเขาจะพอจะทำจำนวนได้ไหมนะคะ นี่คือลักษณะของบอนสีที่ชื่อดอนเจดีย์นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่องของเรานะคะ นั้นวันนี้ช่องไทเลยบอนสีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ